ThaiFranchiseTV.com สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ SME และแฟรนไชส์
และอย่างหนึ่งคือถ้าทำการวิจัยเยอะนะครับเพื่อมาเป็นผู้จัดการนะครับเราต้องมีผู้ช่วย ถามว่าจ้างได้ไหมส่วนใหญ่เมื่อก่อนเรามีนะครับรูปแบบที่เรียกว่ารูปแบบไฮเอ็นนะครับที่ยกเลิกไปแล้วคือแค่ผู้จัดการจ้างธุรกิจรายธุรกิจรายหนึ่งก็บอก นะครับก็เลยมีทั้งของเรื่องของเราบ้างนะครับเราก็ได้ขอบคุณมาก
ลงด่วนนะคะสำรองที่นั่งนะคะรับจำนวนจำกัด 20 ที่นั่งเท่านั้นนะคะ
ได้กำไร ได้กำไรอยู่แล้ว เยอะไปมาที่นั่ง ใส่ใช่ ตัดให้เป็น6x8 ทั้งหมดมันจะสะดวกในการใช้
ถ้าคือนี่ก็คือเป็นกระดาษพอดี
หมายถึงว่า
ตัด6x8
ใช่ใช่มันหนูไม่เน็ตกระดาษ6x8หมดเลย กระดาษ5 บาทแล้วก็พิมพ์รูปปกติถ้าตามแลบที่มีแล้วก็ประมาณ10 บาท 15แล้วก็แปะ
ว่ามันมีโปรแกรมนี้อยู่แล้ว
เอาตัวนี้เก็บไว้นะคะอันแรกที่ต้องวางก็คือตัวเพจด้านบนไออันล่างสุดตัวอะแดปเตอร์ mark ด้วยใบมีดนะคะ ใบมีดมันจะมีตัว mark อยู่แล้วว่าให้วางระดับไหนเห็นไหมเอ่ยจะเป็นปากกาขีดไว้เรา จะวัดระดับทั้งหมดเสร็จแล้วใช้ตัวรูปไอซิลี่ที่เราแปะไว้อะวางข้างบน จริงแล้วเราก็ต้องมีกระดาษ ไว้ติด
เข้ากันเลย
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วเล็กกว่านี้ก็ไม่ได้ ขึ้นมาได้แค่นี้ใช่ ไอกระดาษตัวนี้ซื้อแบบราคาถูกๆเลยนะคะเพราะว่าไม่ให้มันเหนียวมากแค่กัน แล้วเสร็จแล้วก็ไอ้ที่ลอกแล้วกินเนี่ยวางหน้าลูกหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวเพจด้านบนน่ะที่บอกมันจะพังเนี่ยมันจะเป็นรอยถ้าเราไม่ปิดเนี่ยตัวลูกจะเป็นรอยของตัวเพจเลย อีกทีนะ วิธีการวางคือให้ไอ้นี่ล้ำใบมีดมานิดนึงเห็นไหมเอ่ย ล้ำบล็อกมาหน่อย เสร็จแล้วเราก็ยกเครื่อง มาวางไว้บนโต๊ะเรียบๆนะคะแล้วก็เปิดฝามันออกปึ๊บมันก็จะดูดบรรยากาศด้านล่าง ทันที ก็เอาไอ้ตัวที่เราเรียงไว้น่ะยัดเข้าไปแล้วก็หมุน
อย่างนี้ก็ออกแรงหน่อย
ใช่เพราะว่าใบมีดมันถี่ ถ้าเป็นจิ๊กซอว์ใบมีดมันถี่หน่อยมันต้องออกแรงนิดนึง นี่คือต้นทุนเรา15 บาทแล้วก็จะได้ในใช่แล้วก็จะได้มูลค่าในราคา120หน้าร้านก็ขาย120นะคะพี่
ใบมีดไงเป็นบล็อก
เนี่ยคือบล็อก
ใบมีดหมดเลย
เนี่ยเป็นใบมีด เนี่ยมันถี่ใช่ป่ะมันถึงจะหมุนยากนิดนึงแต่ถามว่าเราก็หมุนได้อะ มันก็ไม่
ตัวนี้จะต้นทุนต่ำแต่ถ้าอันนี้จะมาเปลืองตรงนี้
ก็คือต้นทุนตรงนี้ทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ที่เล่มละ65แต่ขาย199ใช่แต่ลูกค้าจะซื้อเยอะเพราะว่ามันดูน่ารัก
นะคะจากห้องสัมมนาได้แต่ลงทะเบียนหลักสูตรอบรมขนมอบนะคะของโรงเรียนขนมอบอาจารย์ไพเราะนะคะ
ต้นทุนสูงแต่ใช้กำไร
คุกกี้ช็อกโกแลตนะคะได้แต่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้านะคะ
เอา 5ลบ 199
เพราะว่าภรรยาหนูเองตอนแรกก็เป็นภูมิแพ้หนักมากถึงขนาดว่าเป็นภูมิแพ้อักเสบเลยตอนนั้นก็ต้องผ่าตัดแล้วนะครับแต่ว่าก็ใช้แค่เอ็กเซลกับบูมิทานเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยต่อเนื่องกันเดือนเดียวหยุดยาทั้งหมดจนกระทั่งจมูกดีสนิท ตั้งใจว่าจะทานไปตลอดชีวิตเลยครับแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านทานทุกคนด้วย
ในองค์กรที่กลุ่ม
ครับ ปกติผมทำงาน
ครับ
ทีนี้ผมบอกมันเยอะมากๆครับตัวเองเนี่ยปกติเราทำงานก็จะไม่ค่อยเครียดสูงเรื่องของอาหารเสริมเท่าไหร่เพราะตอนเวลาที่เราเรียนเราก็ไม่มีการเรียนเรื่องอาหารเสริมอยู่แล้วครับแต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านยุโรปอเมริกานะครับหรือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มฟังก์ชันก็กลุ่มเรื่องของอาหารเสริมมากครับเพราะว่าเป็นสารอาหารบำบัดที่ป้องกันไม่ให้ร่างกายเรามีความเสื่อมนะครับแล้วก็ป่วยไปก่อนวัย